โดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้นะคะ พบผู้ติดเชื้อ หกสิบสี่ ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัดทั้งหมดค่ะ มากที่สุดที่อำเภอบ้านดุง สิบห้า ราย รองลงมาเป็นอำเภอกุมภวาปีค่ะ สิบสาม ราย ไม่พบการติดเชื้อจากนอกพื้นที่ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ มี สิบหก ราย คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน ห้าสิบเก้า รายค่ะ ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสามร้อยแปด ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสามสิบแปด ราย และวันนี้ค่ะ มีผู้เสียชีวิตสูงถึง ห้า ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด รายค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมานะคะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ราย มีผู้เสียชีวิต สองร้อยสิบเก้า รายค่ะ โดยจังหวัดอุดรธานีนะคะ มีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้ค่ะ สองร้อยเก้าสิบ ราย หายป่วย สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย รวมสะสมนะคะ หกพันหกร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการ และเนื่องจากตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานียังสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัว และผู้ที่รับวัคซีนไม่ครบโดส จึงขอเชิญชวนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน โดยอำเภอเมืองค่ะ สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ที่เต็นท์ด้านหลังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ส่วนในต่างอำเภอนะคะ สามารถขอรับบริการได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนใกล้บ้านค่ะ